เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เจ้าตัวนี้ โอ้โห ฮึบ ได้ทุกอย่างที่กูอยากได้ แต่ไม่ได้ตัวที่กูอยากได้ อ้าว นี่ไง โอ้โหเฮีย อือหือ อือหือทุกสี
ลุงได้ยังครับตัว secret เนี่ย
ตัวอะไร secret
มันจะเป็นตัวปุยเมฆครับ
เปิดอยู่เนี่ย คุยไม่ได้เฮีย
ตัวพระจันทร์ครับ
โอ้โหไอ้สัส ซ้ำสองตัว เนี่ยมึงดูดิ ไอ้เหี้ยแหละมันได้ยากจัดเลยดิ
เขาบอกเขาว่าได้ยากจัดครับ กับตัวสีฟ้าสีฟ้ากับสีเขียวก็แพง
ไอ้เหี้ยชิโร่อยู่ไหนวะมึงตามมันให้กูหน่อยดิแบต flare กูเยอะปะเนี่ย
เห็นมันเอาไปขายคนในแก๊งหมดแล้วครับ
โอ้โหไอ้
เห็นเขาว่ามีน้อยละ
เหี้ยเอ้ย เฮ้ยขอบคุณ500เจมเฮ้ย ไอ้เหี้ย นี่ปะเนี่ย คนนี้ปะเนี่ย ไอ้สัตว์ เขาคือใครเขาคือประชาชนในเมืองเอาเรื่องนะเนี่ยไอ้เหี้ยเขาไม่แบ่งใครเลยอะโคตรใจร้ายเลย ใจร้ายกันอะ มึงดูดิ เนี่ย มึงดูดิใครจะขึ้นไปเอาเขาอะ ไอ้เหี้ยกูเนี่ยหนึ่งคนแล้วที่เนี่ยเท่าไหร่140,000 100,000 100,000เนี่ยตีไปเนี่ย100,000 300,000แล้วไอ้เหี้ยคนเดียวหมดเลยเนี่ย มาเบิกขึ้นแซงไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยขึ้นไปเขาจิ้มลงมาต่อ กูยอมแล้วกันกูจะได้ไม่เปลืองเงิน
ครับผม
มีบัตรแฟชั่นขายไหมครับพี่
ไม่มีเลยครับผม
พี่ครับมีบัตรแฟชั่นขายไหมครับพี่
ผมเนี่ยผมกำลังหมดกันเนี่ยผมหมดแล้วเนี่ย <laughs> ผมจะเอาไอ้ปุยเมฆเนี่ย
คุยเมฆอันนี้เหรอพี่ที่ผมใส่อยู่เนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคนละตัวคนละตัวอันนี้มันเป็นแบบสุ่ม
คนละตัวไม่ใช่มันแมวอันนี้มันสุ่ม
อันนี้แบบสุ่ม
อ๋อโอ้พี่น่าจะเติมเยอะนะเนี่ยพี่
ไป8 อัน เอ้ย
พี่มีเงินแดงขายต่อไหมพี่
ฮะ
พี่หัวทองฮะ
เลซี่อ่ะซื้อไหม เลซี่
เรทสี่เลยเหรอพี่สัก 3.5ได้ไหม
เออเดี๋ยวไปเอาให้ ไม่มีอะดิในตัวตอนเนี้ย
นี่กูได้ไปแล้วตัวที่กูอยากได้ออน
สวยครับสวยสวยสวยอันนี้รุ่นนี้เขาหากันในควัก
จริงเหรอ
ครับผมแต่ตัวไอตัวที่มันมีเมฆแพงกว่า
ไม่ได้เลยอะ
โอ้โห โคตรเท่อะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วมีใครมีบ้างปะ อยากเห็นอะ
เยอะพี่เมื่อวาน
มีครับผมเดี๋ยว
คนแรกเยอะเลย
ผมยืมพี่รันจวนมาใส่อยู่
ไหนรันจวนอยู่ปะอยากเห็นอะ
อยู่กับผมเนี่ยเป็นเดี๋ยวผมเอาออกจากตัว
แล้วมันกดกี่อันอะ
เห็นเขาว่าเปิดไป9 อัน
ได้มาตัวเดียว
ใช่ครับ
มันย่อยได้ปะวะ ย่อยได้ปะเศษอะย่อยตรงไหนวะ มันย่อยได้ปะออน
ผมถามเลยนะเดี๋ยวผมลองถาม ฮัลโหลครับแฟชั่นนี้มันย่อยได้ไหมนี่พระเจ้า
ขอบคุณอีก100ด้วยนะครับโอ้ยขอบคุณมาก
ย่อยไม่ได้ครับลุง
กูมีอยู่ไอสัตว์ไม่สน
พี่ ครับพี่ มันขายกันตัวประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่แฟชั่นอ่ะ
ครับผม ตัวไหนนี่
ตัวสีเขียวเนี่ยครับเนี่ยตัวไหนพี่
3 ล้านมั้ง4 ล้าน3-4 ล้านตัวเนี้ย สนใจเหรอ
ไม่คุ้มกูก็แลก
ใช่ครับใช่ใช่
4 ล้านอะประมาณเนี้ย ถูกๆหน่อย4 ล้านตัวเนี้ย
คุ้มไหมพี่
ไม่สู้พอแล้ว
คุ้มคุ้มซื้อเลยตอนเนี้ย
ไม่เอา แค่นี้พอละ
ราคากำลังดี
แล้วพี่ว่าอนาคตราคามันจะ
สาธุออกมาให้กูหน่อยเฮ้ยพระอาจารย์เอ๊บ
อนาคต ขึ้น 10 ล้านน่ามีให้เห็นเพราะว่าตัวซีเค
อืม
เองก็ซื้อดีตอนเนี้ย4 ล้านลองขอแล้วเขาซื้อดู
พี่ครับพี่ครับ
ครับ
ผมขอซื้อแฟชั่นต่อได้ไหมครับพี่
แฟชั่นอะไรอ่ะ
ไอเนี่ยไอที่ติดตรงเท้าพี่อะครับ
แป๊บนึงนะ
สีเหลืองอะ ผมอยากมีแฟชั่นบ้างอะ
ไอ เท่าไหร่อ่ะ
ผมไม่รู้เลยราคาเท่าไหร่ครับ
ถามไอ้ตะกี้เนี่ย
เขาบอกว่า4 ล้านอะแต่4 ล้านผมมีไม่ถึงอะ
น่าจะประมาณ2 ล้านลุงแต่ผมบอกสี่
โอ้พี่
งั้นให้สาม
ครับผม
ให้สามก็ได้
3 ล้านเอาไหมนี่ตัวบนหัวเนี่ยเขียว
ผมพูดตรงๆนะพี่ผมมีแค่1.5เอง
ๆโอ้ยไม่ได้ รุ่นนี้เขาหากันในควัก
เฮ้ยชิ้นส่วนมันใช้สองใช่ไหมในการแลกได้ใช่ไหมออนถูกต้องปะ
ใช่ครับลุง
ใช่พี่ใช่ใช่
รถหนึ่งคันใช้ชิ้นส่วน
ใช่ครับใช่ใช้สองอัน
พี่ได้รถกี่คันนะพี่
แต่ตอนนี้กูเอาไปแลกหมดจะหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแลกตั๋วแฟชั่นอะ โอ้โหไม่มาว่ะ
เอาลุงไม่แลกชิ้นส่วนรถเหรอครับ
ไม่
สวย ไม่รู้อ่ะตัวนี้
นะพี่
ไปยืมเขาใส่มา
แล้วอันที่มันเป็นดวงจันทร์นะบนนี้แฟชั่นใหม่ครับพี่
ใช่ครับอันนี้มันเป็นตัวในตู้สุ่ม ไอจืดตัวนี้เขาเท่าไหร่นะไอ
อืม
ไอตัวดวงจันทร์เนี่ย
ไม่รู้อะไม่ได้ไม่เห็นราคาเลย
ผมไม่เห็นใครขายเลยนะพี่แฟชั่นอะ
อันนี้ไม่เห็นใครขายเลยนะ
11
น่าจะแรจัดอะ
11 11นี่กูแลกชิ้นส่วนหนึ่งดีกว่าตอนนี้กูมีเท่าไหร่วะ ผมมีหนึ่ง ผมมีหนึ่งสอง สามสามอัน สามอันต้องแลกอีกสักหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องก็จะมีสองคัน ได้เครื่องมา
พี่เนี่ยตัวนี้อย่างสวยเลยนะที่เขาใส่อยู่เนี่ยเห็นไหมตัวสีเขียว
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สามกล่อง สาธุสาธุมาดีเหอะสาธุ ปิดตา ปิดตาเปิดดูทีละจุด ฮะ อ่ะ
เป็นคาปิบาร่า กับแพนด้า
พี่ทำอะไรอยู่เนี่ยพี่เนี่ยผมอยากได้ตัวเนี้ยพี่
หาบัตรแฟร์อยู่เนี่ย ลุงมีบัตรแฟร์ขายบ้างไหม
เนี่ยผมแลกรัวๆเลยเนี่ยควรเอาไปแลกชิ้นส่วนเนี่ยผมแลกไม่สนแล้วเนี่ย
อ๋อ
ขายให้ผมได้ไหม พี่ครับ
ขายหยัง
แฟชั่นเนี่ยพี่
แป๊บนึงผมกำลังหัวร้อนกับมันอยู่นะ
ครับผม
ผมอยากได้บัตรแฟม
ได้อะ มันต้อง
ลองหาซื้อเอาเดี๋ยวมันก็มีคนขาย
กล่องสุ่มมันได้
กาชามีคนขายเยอะ
เวล1 25เวล2 10กล่องสุ่มบนสุดเนี่ยอยู่ตัวนี้
ปิดตา
อันบนสุดอะเห็นปะกล่องสุ่มเบบี้อะ
ทีละตัว ปิดตา
เดี๋ยวพี่ โอเคครับ
ไหนตัวไหนตัวไหนออกมา
แล้วมันจะได้ตัวไหนอะพี่
ออกมาที่เหอะ
อะสุ่มชุดที่ลุงใส่เลย
โอ้
ทั้งชุดเลย
เป็นไงบ้างครับลุงผลประกอบการ
เจ๊ง
มันขายใบละเท่าไหร่นะพี่ ไอ้บัตร
ไม่ได้คุยอะไรเลย
บัตรเวลสอง
แล้วรถดีป่าวะ
เข้มจัด
แลกรถครับ
หนูขายแฟชั่น
แลกรถครับแอดมิน
กันเลยครับ ได้รถใช่ไหมครับไข่หวานนั่นเลยครับเดี๋ยวผมเรียกให้
เฮ้ย โอ้
ปัตเตอร์แบร์ไปไปไปปัตเตอร์แบร์
ย
ลุงครับกี่คันครับ
คันหนึ่งครับ
คันหนึ่งไม่เอาสองคันเหรอครับ
มันผมไม่ซ้ำกันอะ มันต้องซ้ำกันปะ
อ๋อ
ชิ้นส่วนอะหรือว่ามันแลกได้เลย ไม่จำเป็นต้องซ้ำ
เอาชิ้นส่วนไหนบ้างครับ
เนี่ยก็หมดเลยถ้ามันได้เนี่ยถ้ามันได้เนี่ยแลกหมดเลยสองคัน
เดี๋ยวจะให้ดึง อ๋อถ้าได้ไม่ได้ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่สองคัน
โอเค
แต่ตัวนี้น่าจะแรนะเนี่ย ไอตัวเนี้ยน่าจะแรอยู่นะ เพราะว่าผมเปิดมาต้องหลายอันตัวเนี้ยผมไม่ได้ตัวเนี้ยผมได้แค่ตัวเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้น่าจะไม่แรแล้วไอ้เหี้ยสีฟ้ากูนะ คือเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะแร ควยรถกูแม่งหายไปสองคันเลยไอ้เหี้ย ไม่นี่เขาแลกมาให้กูกี่คันอะ บินได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ยคันเนี้ย อุ้ยรถไฟฟ้าอ๋อ